เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเลคไท แล้วคุณล่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะสัปดาห์นี้อยู่ผมบีม ศรัณยูนะครับแน่นอนนะฮะว่าเราได้พาคุณผู้ชมไปชมนะฮะการทดสอบรถ Lotus นะครับ Evora และก็ Elise แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอะไรที่มันเมามันกว่านี้แน่นอนนะฮะเพราะว่าเราจะจัดงาน drag ขึ้นของ Lotus Day นะฮะเป็น Lotus อย่างเดียวขับแข่ง drag กันดูซิว่าใครเร็วกว่าใครนะสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหลายที่หน่อยดีกว่านอกจากสนามเทพนครที่เราอินกันอยู่แล้วนะฮะวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ อีกหนึ่งร้านนะฮะกับ diner อร่อยๆกับ Buddy Boys นั่นเองของคุณโน้ตโปเตโต้นะฮะ ดูว่าอาหารจะมีอะไรบ้าง พาไปเที่ยว Buddy Boys ไม่พอนะคุณผู้ชมครับ ผมจะพาขับขี่มอเตอร์ไซค์การเจ้าเอสพนาออกนะฮะถึงการขับขี่กับเจ้ารถอีกหนึ่งคันก็คือเจ้านินจานั่นเองดูซิว่าญี่ปุ่นกับรถ เยอรมันเนี่ยวิ่งต่างกันอย่างไรนะฮะรวมถึงอีกหนึ่งช่วงพาไปเที่ยวครับงาน bike งาน เราขี่มอเตอร์ไซค์มาเยอะละเราพาไปเที่ยวงานจักรยานบ้างที่ The Circle นะฮะดูซิว่ามีอะไรอัปเดตบ้างกับงานจักรยานเดี๋ยวผมพาไปแน่นอน แต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้จะพยายามตัดสลับอะไรให้มันไม่น่าเบื่อคอนเทนต์รายการและมีอะไรเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครบ้างนั่นแหละฮะที่เราจะจัดกันนะครับในช่วงนี้ส่วนช่วงแรกของเรานะฮะไปดูคอนเทนต์ของรายการ Race Show ก่อนนะฮะรวมถึงไฮไลท์และสปอนเซอร์สนับสนุนรายการของเราครับ เอาละคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ของ Race Show บอกแล้วนะฮะเบรกแรกของเราวันนี้มาพูดคุยกับสกู๊ปของเจ้าของแบรนด์นะครับที่ชื่อว่าลาชีซึ่งเป็นเซลล์นะคุณผู้ชมครับสำหรับนักแข่ง
ค่ะ ค่ะ
biker หรือว่าคนที่ออกแดดกีฬามอเตอร์สปอร์ตอย่างพวกเรานะครับซึ่งวันนี้เจอคุณชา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 สวัสดีครับ
ได้หมด สวัสดีค่ะปกติไม่ค่อยไหว้กันนะ
นานๆนานๆจะไหว้แฟนนะฮะงานนี้พูดงี้หน่อยชาเพราะว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ชมรายการของเราเนี่ยเราทำการ
นั่นน่ะสิ <laughs> ค่ะ ค่ะ
PR แล้วก็ทำการตลาดเนี่ยมาประมาณ2เดือนกว่าเท่านั้น
ค่ะ
หลายคนคุณผู้ชมครับที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยโทรมาสอบถามว่าใช้อย่างไร
ใช่ใช้ยังไงดียังไงช่วยเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ ในต้องบอกนะคุณผู้ชมครับว่าลาชีนะฮะคุณผู้ชมได้เห็นกล่องแบบนี้นะครับ
ค่ะ
Product แบบนี้
ค่ะ
คัดสรรเองหมดแต่เรื่องของความสวยงามหรือว่าชื่อแบรนด์เราไม่สนใจเราสนใจในเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์ครับซึ่งวันนี้ในกล่องเปิดเคสดีนะคุณผู้ชมดู นะฮะแล้วก็จะมีวิธีใช้นะฮะคุณผู้ชมอยากรู้ว่าใช้ยังไงซื้อสิคะนะฮะให้ไปดูเนี่ยเรามีบอกชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
มีมาตรฐานอย.ชัดเจนอันนี้สำคัญด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมเรื่องของ อาหารและยาเรื่องของความ ถูกต้องความปลอดภัยทุกๆอย่างจะมีมาตรฐานในการขาย
ปลอดภัย ค่ะ ใช่
นะฮะและนี่คือผลิตภัณฑ์ของเราที่ชื่อว่าลาชีเป็นผงแบบนี้นะฮะเป็นเป๊กที่ใส่หลายคนถามว่าใช้ยังไงคุณชาตินี่สรรพคุณของมันคืออะไรฮะ
ค่ะ คือเน้นเป็นช่วง whitening นะคะลดพวกรอยแบบจุดด่างดำบนใบหน้า
ครับ วิตามินซีเข้มข้นรวมถึง whitening หลายคนถามว่าใช้อย่างไรวันนี้หน้าสดนะคะถ่ายรายการนี้ไม่เคยแต่งหน้าแต่เวลาไปออกฟรีทีวีแต่งเชียววิธีใช้นะฮะผมไม่ใช้
ใช่ ค่ะ
ครีมที่ใช้ประจำวันคุณชาติลองพูดหน่อยว่าต้องใช้ยังไงคุณผู้ชมไม่รู้
ค่ะ อ๋อโอเคเราก็จะเอา
ครับ
ผงอันเนี้ยผสมกับครีมหรือเซรั่มที่เรามีอยู่
อันนี้บีมใช้ทุกวันไม่ต้องบอกยี่ห้อนะฮะผมก็ใช้ตามปกติ
อันนี้ปกติ ใช้ปื๊ดก็ทาไปอะไรก็ได้ครีมอะไรก็ได้นะคะ
นะครับประมาณนี้ที่ผมใช้
ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาอันเนี้ยผสมลงไป
ลาชีเนี่ยนะครับ
ค่ะเราก็บีบบีบตรงหัวนี้ก็ได้มันก็จะปื๊ดออกมาอย่างเงี้ยปื๊ดอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเยอะประมาณไหนหลายคนถามครับ
คือเรากะกะเอาอะค่ะก็ประมาณนี้ก็ได้แต่แล้วแต่วันคือช่วงไหนที่ชาแบบว่าออกแดดเยอะเพราะนี่ของชาเองจะหมดแล้วเราต้องใช้ขวดใหม่
เน้นย้ำคุณผู้ชมนะฮะว่านี่คือผงเซรั่มเข้มข้นที่เต็มไปด้วยวิตามินซีนะฮะ
ค่ะ
ลดรอยหลุมสิวฝ้ากระและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับลดรอยเหี่ยวย่น
ค่ะ อย่างเงี้ยแล้วก็ผสมค่ะ
แล้วผมก็ผสมอย่างนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับก็จะเห็นว่ามันแตกตัวและซึมได้เร็วกับครีมที่คุณใช้
ค่ะ ค่ะ
Daily Use ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน
ใช่ค่ะ
ใช้ให้ดีต้องใช้เช้าและก่อนนอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเช้าเย็น
คุณผู้ชมครับพอมางี้ปุ๊บเราก็สามารถทาหน้าได้เลย
แล้วก็ทาหน้า ทาไปเลยค่ะทั่วหน้า
แล้วก็ทาแบบปกตินะฮะแล้วก็
ค่ะ
คุณผู้ชมจะรู้สึก
แค่นี้ค่ะแต่บางคนชอบถามว่าลูกค้าชอบถามว่า
ครับ
เราต้องทากันแดดทับไหมคะต้องทานะคะเพราะว่าอันนี้
วันนี้ไม่มีส่วนผสมกันแดด
ไม่ได้มีส่วนผสมของสารกันแดดเพราะเราต้องทากันแดดป้องกันอีกทีนึงแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เป็นค่อนข้างจะพรีเมียมมันชื่อว่า
อืม อืม
deoxy arbutin คือจะสามารถช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสได้ดีกว่า arbutin ทั่วไปถึง350เท่า
โอ้โหและอันนี้นี่ก็จะช่วยเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมจะเห็นผลระยะเวลานานแค่ไหน
ไปอะไรเงี้ยของเราใส่ แล้วแต่คนคือเราไม่อยากโกหกหุ้ยหนึ่งอาทิตย์เห็นผลแบบม
ครับ อันนั้นสเตียรอยด์อันนั้นสเตียรอยด์ครับผม
ันยากที่จะมีอยู่จริง
ครับ
ในความเป็นจริงแต่ว่ามันก็ช่วย
ก็คุณต้องใช้
ใช้ต่อเนื่องผิวหน้าก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมของสเต็มเซลล์จากกุหลาบจากเทือกเขาแอลป์คือสรรพคุณของเขาคือมันสกัดมาเนี่ยมันช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยรับกับสภาพอากาศได้ดีเพราะว่าเทือกเขาแอลป์มันหนาวมากมันจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยเหมือนว่า
อืม ครับ อ๋อ ไม่เหี่ยวย่น
แข็งแรงเซลล์ผิวหน้าแข็งแรง
ครับ อันนี้คุณชาขายนี่คือเราจะติดต่อหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่จะหาซื้อได้ยังไงครับและราคาเท่าไหร่
ค่ะอันนี้นะคะ 1,090 บาท ฟรี EMS ทั่วประเทศนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสนใจไลน์มาได้ที่ลาชีสกินแคร์ค่ะหรือว่า
อืม นะฮะขึ้นด้วยนะฮะว่าคำว่าลาชี่สกินแคร์ครับ
ค่ะ สกินแคร์หรือว่าจะโทรไปที่เบอร์ฮอตไลน์ก็ได้ 0805666636 ค่ะ
ฮอตไลน์นะฮะจะมีเจ้าหน้าที่รับสายและพร้อมจัดส่งผู้ชมนะฮะราคาอยู่ที่
ค่ะ 1,090 บาทค่ะ
และถ้าเป็นตัวแทนจำหน่าย100 กล่องขึ้นไปลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อันนี้ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
คุยกันอีกทีคุณผู้ชมฮะวันนี้เรียกว่าได้ความรู้เล็กน้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวว่าคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะการสัมภาษณ์แบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆเราจะไม่ใช้เทปซ้ำนะฮะเพราะจะได้เห็นนะฮะว่าตอนแรกยังไงผมใช้เองเป็นยังไงคุณผู้ชมจะได้เข้าใจ
มาคุยกันไลน์เลือกดีๆค่ะ แล้วเราใช้เองจริงๆ
ครับดูที่ Facebook ได้ไหมฮะ
คือ
Facebook
Facebook ก็มีค่ะลาชีสกินแคร์ก็ search ได้เลย
ที่ลาชีสกินแคร์ คุณผู้ชมนะฮะที่ขึ้นนะฮะจบเลยนะเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณชา โอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ
ค่ะ
Race Show ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะในช่วงแรกแบบนี้นะครับกับร้านพรหมนิมิตนะฮะแถวนี้อาจจะวุ่นวายซะหน่อยเพราะว่าเป็นการทำงานเสียงมันจะแบบว่าตลาดมากนะฮะแต่ไงก็ตามนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องการซ่อมล้อเยอะแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของยางนะครับซึ่งทางพรหมนิมิตเนี่ยก็มีสต็อกให้คุณผู้ชมเยอะมากนะครับทั้งยางใหม่ยางเก่ายางเปอร์เซ็นต์ทุกๆอย่างครับวิธีการเลือกยางอย่างที่บอกไปนะฮะว่า ดูดอกก่อนเลยหลักๆนะฮะแล้วก็ปีอย่างที่บอกไปข้างยางนะครับเราจะมีแบบว่า0446อะไรเงี้ยหรือว่า0412หรืออะไรเงี้ยนะฮะเลขหน้านะครับ2ตัวก็คือ สัปดาห์ที่ผลิตยางนะครับ2ตัวหลังคือปีที่ผลิตยางนั่นเองถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากไปดูยางเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ให้ดูเลขนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่ายางส่วนใหญ่เนี่ยการันตีจากโรงงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นทุกยี่ห้อนะครับคือผลิตออกมาแล้วอยู่บน shelf ยังไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้วิ่งลงถนนเนี่ยนะฮะเราสามารถใช้เวลาได้ถึง4ปีด้วยกันนะครับก็ยางก็ยังใช้ได้แต่ว่าที่สำคัญคือห้ามตากแดดห้ามอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนจัดนะครับอยู่ในห้องแอร์อะไรแบบนี้แล้วก็มีการแว็กซ์ด้วยน้ำมันสนเอยเคลือบไว้ตลอดเนี่ยยางก็ยังสามารถอยู่ได้นะฮะอยู่บน shelf หรือว่าตั้งโชว์ได้4ปีและยังใช้งานต่อได้อีก2ปีด้วยกันนะครับก็เป็นการประหยัดเงินดีกว่าไปโดนใครต้มแล้วก็มาเสียเงินเยอะแยะนะฮะก็ ให้ได้บอกครับที่นี่มีตั้งแต่ยางขอบสปอร์ตนะฮะหน้าเต็มนะฮะหน้าแบบ compound ในการใช้งานนะครับอย่างเงี้ยคือพวกยางกระบะไว้ทุกของหนักนะฮะแก้มยางก็ค่อนข้างสูง หน้ายางค่อนข้าง ไม่ค่อยกินถนนเท่าไหร่ แต่ว่าในการบรรทุกเนี่ยเนื้อนิ่มสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีอีกหลายรูปแบบคุณผู้ชมครับพามาตรงนี้นิดนึงนะฮะเป็นยางขอบแบบสปอร์ตแบบนี้ เช่นพวกรถเฟอร์รารี่ที่ใช้กันนะฮะก็จะเห็นนะครับพวกรถญี่ปุ่นรถซิ่งอะไรเงี้ยนะฮะดอกอันนี้นะครับยี่ห้อไม่บอกเพราะว่าผมรู้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่บอกเพราะไม่ได้สปอนเซอร์รายการเรานะฮะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยเป็นการรีดน้ำเทคโนโลยีแบบไต้หวันญี่ปุ่น หรือว่าเกาหลีเดี๋ยวนี้ก็มาทัดเทียมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจรับบริการก็อย่าลืมโทรหาคุณโต้งพรหมนิมิตได้นะครับยางทุกแบบทุกสไตล์ว่างแล้วเหรอ มาพอดี
ว่างแล้ว
ไปไหนมา
พอดีลูกค้าสวยเลยเดินไปคุย
อ๋อเบรกนี้พูดเรื่องยางกันนะฮะพี่โต้งครับก็อย่างที่บอกไปว่ายางที่นี่มีทั้งปกติมีเปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้าเลือกไหม
อ๋อครับ มีบ้างฮะมีบ้าง
นะฮะ
ครับผมแต่หลักๆคือยางใหม่
ปกติ เปอร์เซ็นต์เนี่ยราคาเท่าไหร่
อุ้ยไม่กี่ตังค์หรอก500 1,000เต็มที่
ขาย500พันเดียว
แค่นั้นนะฮะ
ต่อเส้น
ฮะ
ทั้งเซ็ตเบ็ดเสร็จ 2,000 มาอาจจะมีเงินทอน
ใช่
คุณผู้ชม
ครับ
นะฮะเบรกนี้เนี่ยเทปนี้นอกจากซ่อมล้อแล้วนะครับเราจะพามาดูเรื่องยางด้วยเช่นกันพี่โต้งครับถ้าลูกค้าสนใจอยากจะโทรสอบถามเบอร์ยางเนี่ยเบอร์อะไรครับ
เพราะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้ 0816565333ครับ
นะ
022226433ครับ
โทรหาพี่โต้งได้ตลอด
ได้ครับผม
นะฮะทั้งเบอร์ร้านและเบอร์มือถือ
ครับผม
นะครับวันนี้เรียกว่าคุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะฮะถ้าคุณชอบแบบไหนหรือมีอะไรปรึกษาก็พี่โต้งเป็นศิรานีเรื่องยางและล้อแม็กให้คุณได้วันนี้ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับ